น้องรู้จักในตาลไหม
ไม่เลยค่ะ คือรู้แค่ว่าเขาอะเป็นคนที่พ่อจ้างมาซ่อมแซมบ้านให้
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงครับน้อง
ป้าของหนูโทรมาหาหนูว่าเนี่ยพ่อไม่ไปทำงานนะ ไม่รับสายมาสองสามวันแล้ว ฟ้าไปดูที่บ้านให้ป้าหน่อย ว่าพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
หนูก็ไป หนูเห็นรถจอดอยู่ตรงบ้านหลังเล็กที่เกิดเหตุอะค่ะ ก็เลยไปตะโกนหาว่าป้าป้าอยู่ไหม แต่ว่าไม่มีเสียงขานกลับ หนูก็คิดว่าอ๋อคงไปห้องเช่ามั้งเพราะเขาชอบไปเหมือนกันค่ะ หนูก็เลยขับรถไป หนูถามว่าเจอพ่อบ้างไหมคะ ถามคนพักอะค่ะ เขาบอกไม่เจอมาสองวันแล้วค่ะ โทรไปก็ไม่มีใครรับ
อ๋อ
อ่ะ หนูก็เลยกลับมาบ้านอีก
จอดรถมอไซค์หน้าบ้านหลังจากกลับห้องเช่าก็คือได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูหนูก็เลยบอกน้องว่าไหนจอดรถแล้วลองลงไปดูซิเผื่อเป็นป๊าตื่นมาแล้วปรากฏว่าหนูไปเจอเป็นคนร้ายอะค่ะ
ครับ อืม อืม อ่า
เดินออกมาจากในบ้านแล้วก็มายืนประชันหน้ากับหนู
หนูถามว่าเป็นใครเข้ามาอยู่ในบ้านหนูได้ยังไง
เออ
เขาบอกว่าเป็นพ่อบ้าน พ่อจ้างมา หนูก็เลยพูดว่าไม่นะ เพราะว่าเคยเสนอกับพ่อไปแล้วว่าจ้างแม่บ้านไหมอยู่คนเดียว เขาบอกไม่เอา เขาทำไหว หนูก็เลยขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น บอกว่าพี่มาช่วยหนูจับคนร้ายหน่อย เขาบุกรุกบ้านหนู ตะโกนรอบแรกไม่ไม่ยังไม่มีใครค่ะ
ไม่มีใครมา
เขาเลยบอกว่าพ่อไปหาญาติที่สีลม หนูก็เลยพูดว่าไม่ใช่ไม่มีญาติอยู่สีลมนะ เขาก็เลยพูดกับหนูว่าไปแจ้งความไหม เพราะว่าหนูเหมือนทำให้เขาเสียหายค่ะ
อืม
ว่าเขาบุกรุกบ้านหนู
อืม
หนูเลยบอกว่าไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว เพราะโทรโทรแจ้งความไปแล้ว เขาก็เดินดิ่งไปเลยค่ะ
พอเขาไปแล้วปุ๊บหนูทำยังไงลูก
ปีน
หนูปีนรั้วขึ้นไป
ให้น้องปีนเข้าไปใน
ใช่ค่ะ
อ่าหนูปีนเข้าไป
บ้าน
เผื่อเผื่อพ่อเป็นลมอยู่ในบ้าน
เสร็จปุ๊บ อ่า
สรุปว่าไม่เจอพ่อ แต่เข้าไปคือบ้านกระจัดกระจายมาก มีแต่ยาเส้นเต็มหล่นบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีเบียร์ แล้วก็ขนมขนมที่เขากินแล้วก็ไม่ได้เก็บเลยพี่
คือก็ทิ้งเกินการไปเลย
ใช่ค่ะห้องพ่อหนูถูกรื้อ แล้วภายในบ้านข้างล่างอะค่ะ ถูกรื้อหมดเลย
แล้วหลังจากนั้นหนูไปเจอพ่อกับทางลุงได้ไง
ให้น้องปีนเข้าไปบ้านที่อยู่ติดกันที่พ่อทำไว้
หนูก็เดินสำรวจก็เห็นมีเศษกระจกแตก เจอรองเท้าพ่อเดินไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไร หนูก็เลยข้ามกลับมา
ตะโกนเรียกคือก็ไม่มีไม่ได้มีเสียงตอบรับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบ้านข้างบนบ้านไม้ก็ล็อกเหมือนกัน ตำรวจมาถึงเขาให้ช่างอะค่ะ มาเขาเรียกว่าอะไรนะ
สะเดาะกุญแจออกอะค่ะทั้งสองหลังเลยเพื่อดูความ
สะเดาะกุญแจ
อืม
ผิดปกติข้างในบ้านนะคะ
พอสะเดาะกุญแจหลังแรก เดินเข้าไปก็ไม่มีผิดปกติอะไร พอไปหลังที่สอง
อืม
ตำรวจเขาก็เดินดูอะค่ะ แล้วหนูก็เดินดูจนกระทั่งญาติหนูอะค่ะ ไปยืนอยู่ตรงหลังบ้านตรงที่เกิดเหตุอะค่ะแล้วได้กลิ่นเหม็นมากๆ
ครับ
เขาก็เลยไปหยิบจอบมาขุดขุดเสร็จปุ๊บเจอถุงเลือดค่ะ ตำรวจก็เลยบอกว่าให้หยุดก่อน
รอพิสูจน์หลักฐานนะคะมาอีกทีหนึ่งเพื่อจะมาคุยดูว่าตรงนั้นอะมีศพหรืออะไรตรงนั้นไหม
ตำรวจก็เลยให้หนูเดินตามเขาไปแบบไปดูบนบ้านนะคะ พอขึ้นไปบนบ้านหนูเปิดบ้านไปมีรอยเลือด ตรงโซฟาแล้วก็โทรศัพท์พ่อหล่นอยู่บนพื้น
อืม
แล้วในห้องน้ำก็มีคราบเลือดหนูไม่รู้ว่ามีการแบบว่าต่อสู้กันในนั้นหรือเปล่า
ครับ
พี่เขาก็เลยให้เอาโทรศัพท์พ่อมาเปิดกล้องวงจรปิดดูก็กลับไปในคืนวันที่สิบเจ็ด แล้วก็เห็นว่านายตาลตะโกนหน้าบ้านนะคะ
กูสร้างองค์กรและฆ่าไว้นะฆ่าได้ ฆ่าแล้ว ฆ่าด้วยดี คือสุดยอดฆ่า ฆ่าไม่ได้ ไม่ฆ่า
อ่ามันมีคลิปต่อเลยนะคะ
มีทิปตอบเป็นไงฮะ
เขาตะโกนพูดบอกว่ามึงอยู่ในถุงแล้วมึงออกมาพูดกับกูไม่ได้หรอกกูปล่อยมึงไว้ก่อนยังไงมึงก็ออกมาไม่ได้
รู้สึกยังไงตอนนี้ลูกชายเนี่ยถูกจับแล้ว
รู้สึกแบบโล่งอกมากเลย ถ้าประหารได้ก็ประหารไปเลยเพราะเราไม่เชื่อว่าการติดคุกเนี่ยออกมาแล้วมันจะแก้ไขให้เขาเป็นคนดีได้
แล้วหลังจากนั้นในตาลเนี่ยก็ไปขึ้นรถแท็กซี่คันนี้นะฮะคือเขาบอกว่าเขาเรียกแท็กซี่คันนี้ไปดินแดงนะฮะและแท็กซี่คันนี้ยังไม่ถึงดินแดงแล้วครับปรากฏว่าในตาลเนี่ยบอกขอลงก่อนไปลงแถวแถวราชภัฏพระนครคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นครับหยิบแบงค์ห้าร้อยบาทจ่ายให้กับทางแท็กซี่ไปแท็กซี่ก็งงว่าทำไมแบงค์มันใหม่จังหลังจากนั้นในตาลเนี่ยฮะก็เดินเตร่ไปเรื่อยๆนะครับห้าโมงห้านาทีครับในตาลเนี่ยเดินผ่านทางหน้ามศรีปทุมแล้วก็เดินระแวดระวังอยู่นี่คือหลังจากเจอน้องสองคนแล้วในวันเดียวกันเลยนะฮะเห็นบอกว่า ตรงจุดที่พบศพคุณพ่อร่างของคุณพ่อเห็นบอกว่ามีเครื่องเซ่นหรืออะไรต่างๆนานาวางไว้เหรอฮะ
เอ่อเป็นมะม่วงมะม่วงสุกปอกไว้แล้วก็มีธูปปักอยู่ค่ะแล้วเขาก็เหมือนเอาเป็นรูปปั้นน้องหมามาวางไว้อะค่ะ
อ่าฮะ คือในตาลคนนี้ เขามีปัญหาทางจิตเวชไหม
ไม่
แม่คิดว่าไม่ใช่จิตเวช
ไม่
แม่คิดว่า
สันดาน
วันนี้เขาถูกจับแม่อยากให้เป็นยังไง
อยากให้เขาตายเพราะชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิตแต่ชีวิตของเขานะของเขาอะคุ้มกว่าเยอะแล้วต้องมาสูญเสียกับชีวิตของลูกเราที่มันมันไม่มีประโยชน์กับใครเลยอะ